สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซี Oracle ค่ะ ยิปซีพยากรณ์ by เข็มนะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะของพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ยังไม่ได้กด subscribe ช่องนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ก็ฝากกดด้วยนะคะ จะได้มาอัปเดตคลิปกันเป็นประจำแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปนะคะ ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ลัคนาพฤษภเนาะ ราศีพฤษภก็จะเป็นช่วงคนที่เกิดช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ หรือว่าบางท่านนะคะ ตรวจสอบลัคนาสถิตเนาะ มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ก็รับชมคลิปนี้ได้นะคะ เอาละค่ะ เราก็เริ่มกันเลยนะคะ อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ ขอเปิดคำทำนายความรักค่ะ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอเปิดคำทำนายนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เปิดคำทำนายความรักค่ะ ในช่วงครึ่งปีหลังเนาะ ให้กับชาวราศีพฤษภ ขอเปิดพลังงานความรักค่ะนะ หกเดือนหลัง เอาละค่ะ ใบแรกนะคะ Seven of Cups ค่ะ เจ็ดถ้วยนะ King of Cups นะคะ พระราชาถ้วยนะ The Star นะ Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญ Eight of Wands นะคะ แปดไม้เท้า Two of Swords นะคะ ไพ่สองดาบเนาะ เอาละค่ะ เรามาดูเรื่องของพลังงานความรักนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภกันก่อนนะคะ ตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงธันวาคมเนาะ กรกฎาคมค่ะ เดือนนี้นะ เป็นเดือนที่ถ้าถามเรื่องของพลังงาน energy เรื่องของความรักนะ พวกคุณดูเหมือนว่าจะเป็นช่วงเดือนที่มี เรื่องของการคิดค่อนข้างเยอะนะ อาจจะคิดมากในเรื่องของความรักเนาะ คิดหลายหลายอย่างเนาะ หลายปัจจัยมากๆนะคะ หรือว่า ในบางกรณีนะก็อาจจะบ่งบอกถึงว่าช่วงนี้คุณแอบเจ้าชู้มากไปหรือเปล่านะคะนะสำหรับเจ็ดถ้วยนะคะ สิงหาคมค่ะไพ่พระราชาถ้วยเนาะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เรียกว่า เป็นช่วงเวลาที่มีพลังงานความรักที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองอะค่ะจะได้รับความรักความอบอุ่นเนาะจากใครบางคนนะคะที่เป็นเหมือนกับเป็นความรักที่ดีๆนะคะ The Star นะคะในเดือนกันยายนเนาะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างมี ความสมดุลในชีวิตนะคะมากพอสมควรนะอาจจะมีความสมดุลในเรื่องของความรัก นะถ้าคนที่โสดก็อาจจะเหมือนสมดุลกับความรักที่คุณแบบคุณอาจจะรักตัวเองแล้วแบบสามารถอยู่ด้วยด้วยแบบความสุขได้นะคะนะหรือถ้าคนที่มีคู่ก็คือการที่คุณสามารถปรับตัวค่ะแล้วก็ประคับประคองให้ความรักของคุณอยู่ในสภาวะที่สมดุลและมีความสุขนะคะ ตุลาคมนะคะไพ่ Page of Pentacles เนาะเป็นเด็กถือเหรียญนะคะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ มี โอกาสมีจังหวะเวลานะคะที่ดีๆทางด้านความรักเกิดขึ้นสำหรับพวกคุณได้นะคะ โอเคแปดไม้เท้านะพฤศจิกายนค่ะดูเหมือนว่าเดือนนี้ค่ะจะเป็นเดือนที่มองเห็น ความก้าวหน้านะของความรักของพวกคุณนะถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่แล้วคุณก็อาจจะมีโอกาสที่จะ พูดคุยมีความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาไปมากขึ้นนะคะหรือถ้าคนที่ไม่ชัดเจนคุณก็อาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นหรือในคนโสดเองค่ะอาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาแล้วทำให้ก่อเกิดเป็นเรื่องของการสร้างความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคุณนะคะ ในเดือนธันวาคมนะคะไพ่สองดาบเนาะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณจะต้องตัดสินใจในการเลือกนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างลำบากใจในการเลือกครั้งนี้นะคะไม่รู้ว่า ควรจะเลือกทางไหนดีนะตอน นั้นนะช่วงเวลานั้นนะคะโอเคเราลองมาดูเรื่องของ <coughs> คำทำนายเพิ่มเติมค่ะขอคำทำนายเพิ่มเติมเรื่องของความรักให้กับชาวราศีพฤษภนิดนึงนะคะ ขอคำทำนายความรักเพิ่มเติมนะคะในช่วงครึ่งปีหลังให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ขอคำทำนายความรักเพิ่มเติมนะคะให้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภด้วยนะคะ ใบแรกนะคะเป็น Eight of Swords <coughs> Eight of Swords นะคะแปดดาบ The High Priestess นะคะ Four of Wands ค่ะสี่ไม้เท้า Six of Wands นะคะหกไม้เท้านะ Six of Cups นะคะหกถ้วย Queen of Wands นะคะ ราชินีไม้เท้า เอาละค่ะ ลองมาดูกันนะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ คุณได้ไพ่แปดดาบขึ้นมาขยายความในเรื่องของเจ็ดถ้วยนะ ดูเหมือนว่าเดือนนี้ค่ะ เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างสับสนนิดนึงนะ อาจจะมองภาพบางอย่างไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าคุณมีประเด็น ปัญหาในเรื่องของความรักเนาะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณยังหาทางออกจากเรื่องนี้ไม่ได้เนาะ คุณยังไม่สามารถคลี่คลายสถานการณ์นี้ได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีค่ะ ก็อาจจะต้องลองปล่อยไปสักพักเนาะ ค่อยๆคลี่คลายไปทีละเรื่องนะคะ มันอาจจะทำทุกอย่างพร้อมกันลำบากนะคะ ในกรณีนี้ไม่ว่าจะคุณจะเป็นคนโสดนะ หรือว่าคนที่มีคู่แล้วนะคะ หรือแม้แต่คนที่ มีลักษณะของ <coughs> ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นคนมีคนคุยไม่ชัดเจนนะคะ คือช่วงนี้ดูเหมือน ความรักของคุณมันค่อนข้างมีอุปสรรคเนาะ หรือว่ามีปัจจัยหลายๆอย่างทำให้คุณเนี่ย ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์พิจารณาภาพเรื่องของความรักของคุณให้มันออกมาในรูปแบบที่มันชัดเจนมากขึ้นได้นะขณะนั้นน่ะนะคะ นะ พอเดือนสิงหาคมนะคะไพ่ The High Priestess เนาะขึ้นมากับ King of Cups นะคะ ช่วงนี้เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณนะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเสน่ห์มากเนาะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีคนที่อยากจะเข้ามาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณนะคะ ในเดือนนี้นะ ก็คุณก็พิจารณาดีๆนะคะ คือในเดือนนี้มันก็มีแนวโน้มค่ะ ที่จะเกิดคือคนที่เข้ามาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณนั้นนะคะ เขาโสดจริงหรือเปล่าเนาะนะคะ แล้วก็ในอีกมุมนึงนะคะสำหรับคนโสดนะ คุณอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะ แล้วคุณ ก็ต้องพิจารณาให้ดีเนาะทำอะไรให้มีความระมัดระวังและอยู่บนความถูกต้องดีกว่านะคะนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วค่ะ ก็ดูเหมือนว่าความรักของพวกคุณเนี่ยค่อนข้างอยู่ในช่วงเวลาที่มันอบอุ่นเนาะเป็นเป็นอะไรที่แบบ มีความรู้สึกดีๆให้การช่วยเหลือเกื้อกูลอบอ้อมอารีเนาะ แบ่งปันกันอะไรลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็อยากให้ระมัดระวังอาจจะมี ใครบางคนพยายามที่จะแทรกเข้ามาได้เหมือนกันนะคะในช่วงนี้นะ แต่ว่าโดยภาพรวมคือพวกคุณค่อนข้าง มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ เป็นไปในทางที่ดีแหละนะคะ คนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ดูเหมือนว่าอาจจะต้อง อ่าคงสถานะเรื่องของความไม่ชัดเจนต่อไปก่อนนะคะ แต่ว่าในภาพ รวมแล้วอะค่ะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่คุณค่อนข้างพอใจนะ หมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์มันมีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ สำหรับเดือนกันยายนนะคะ สี่ไม้เท้าออกมาคู่กับ The Star เนาะสำหรับคนโสดนะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเริ่มมองเห็นใครบางคนที่เข้ามานะคะแล้วคุณมองแล้วว่าคนคนนั้นอาจจะทำให้คุณพบความสุขในชีวิตได้เนาะหรือในอีกมุมหนึ่งนะคะคุณอาจจะมีเป้าหมาย ในชีวิตที่กับการอยู่คนเดียวของคุณค่ะแล้วก็มีเป้าหมายอื่นๆที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะมีความสมดุลในชีวิตอยู่ในขณะนี้นะคะโดยที่คุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะความรักของคุณเมื่อมันเข้าสู่ภาวะสมดุลมันอาจจะถึงเวลาที่มันมีความพร้อมนะคะในบางคู่นะอาจจะมีโอกาสพูดคุยเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะนะถือว่าเป็นช่วงเวลาจังหวะเวลาที่ที่ดีๆสำหรับพวกคุณนะคะ คนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะจะบอกว่าคุณเริ่มมองเห็นเส้นทางของตัวเองนะคะกับคนที่คุณคุยด้วยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็คุณสามารถนะรักษาความ balance ความสมดุลต่างๆให้มันเป็นไปด้วยดีนะระหว่างคุณกับเขานะคะในเดือนนี้ สำหรับเดือนตุลาคมค่ะ หกไม้เท้าขึ้นมาเนาะพร้อมกับเด็กถือเหรียญนะคะก็ถ้าเป็นคนโสดนะเดือนนี้ถึง เดือนนี้ก็จะบอกได้ว่ามีคนนะคะเข้ามาหยิบยื่นความสัมพันธ์อันดีให้กับคุณแหละนะคะแล้วก็คุณคือคนที่ที่เขาเลือกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเดือนที่คนโสดก็คงจะได้มีความสุขยิ้มได้พอสมควรเลยนะคะนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วค่ะนะถือว่ามันเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณทั้งสองคนค่ะมีโอกาสได้ทำบางสิ่งบางอย่างด้วยกันแล้วมันจะได้รับประสบความสำเร็จในเดือนนี้ด้วยนะคะทำให้ความรักของพวกคุณยิ่งเหมือนมันได้รับการ support สนับสนุนด้วยปัจจัยเกื้ออื่นๆปัจจัยเอื้ออื่นๆเข้ามานะคะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะก่อนหน้านี้พวกคุณค่อนข้างเหนื่อยนะกว่าจะฝ่าฟันมาถึงวันนี้นะคะเหนื่อยมากเลยแหละนะตอนนี้คุณได้คำตอบที่ดีแล้วนะคะได้ได้สำเร็จ ในสิ่งที่คุณตั้งเอาไว้ในเดือนนี้นะคะ คนที่ไม่ชัดเจนนะคะมีคนคุยเนาะถ้า เขาคนนั้นนะคะ คบใครคนอื่นมากกว่าหนึ่งคนหรือคุณรู้สึกว่ามีคู่แข่งอยู่นะคะในเดือนนี้เป็นไปได้ที่คุณจะสามารถเอาชนะคู่แข่งเหล่านั้นนะคะแล้วก็อาจจะขึ้นมายืนหนึ่งได้เนาะ นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มองเห็นความก้าวหน้าในความรักความสัมพันธ์นะคะเป็นไปได้ที่นะคะคนเก่าๆในอดีตของคุณค่ะเขาอาจจะหวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วกลับเข้ามารอบนี้มัน work เนาะมัน work ค่ะมันไปด้วยกันได้อย่างนี้เนาะถ้าสำหรับคนโสดนะคะถ้าคนที่มีคู่แล้วค่ะในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้าง มีความสุขแล้วก็พัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีนะคะ อาจจะมี คือไอ้ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ดีในครั้งนี้ค่ะมันอาจจะเป็นผลพวงนะคะมาจากก่อนหน้านี้ที่คุณกับเขาเนี่ยร่วมฝ่าฟันสิ่งต่างๆมาด้วยกันนะพัฒนาความรักความสัมพันธ์มาโดยตลอดแล้วมันทำให้ถึงวันนี้มันมีความก้าวหน้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะสำหรับคนที่ไม่ชัดเจนนะสถานะไม่ชัดเจนนะคะมีคนคุยเนาะตอนนี้ก็ ในเดือนนี้ค่ะจะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะบอกว่าประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้าที่เห็นชัดนะคะถ้าเกิดคุณไม่ชัดเจนแล้วคุณอยากจะเปลี่ยนสถานะของตัวเองนะคุณจะเริ่มมองเห็นนะคะมองเห็นเค้าลางที่ดีนะในการที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ เดือนธันวาคมนะคะ ราชินีไม้เท้าเนาะออกมาคู่กับสองดาบนะคะก็คือเดือนนี้ค่ะเมื่อคุณต้องตัดสินใจนะตัวคุณเองค่ะเป็นคนเก่งนะอยากให้คุณเชื่อมั่นค่ะในความคิดความรอบคอบแล้วก็เหตุและผลที่คุณมีอะไรต่างๆเนาะนะคะคุณเป็นคนที่เก่งนะเป็นคนที่สามารถจัดการกับสิ่งต่างๆได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลในสิ่งที่คุณจะเลือกนะคะบางทีคุณกังวลมากเกินไปเลยทำให้คุณไม่ค่อยมีความสุขนะถ้าสำหรับคนโสดนะถือว่าคุณมีโอกาสนะคะที่จะอาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนเข้ามาแล้วคุณกำลังจะเลือกว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้เนาะคุณถามตัวเองก็ได้ค่ะว่าคุณ มั่นใจกับความรู้สึกครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะให้ตัวเองเป็น ให้หัวใจของคุณนะคะเป็นคนบอกเนาะนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะในเดือนนี้นะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะค่อนข้าง ยุ่งกับงานมากพอสมควรนะคุณก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้โฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากนักนะคะแล้วก็เลยเป็นที่มาว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นที่คุณต้องตัดสินใจนะคะก็ขอให้คุณนะคะค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะคะในเรื่องนี้เนาะ จริงๆแล้วอาจจะลองคุยกับคนรักของคุณบ้างก็ได้นะบางทีเนื่องจากคุณทำงานเยอะมากไม่มีเวลาให้กันนะคะคุณก็เลยไม่ค่อยได้ แชร์กันเนาะกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะบางทีคุณอาจจะได้คำตอบที่ดีๆนะถ้าคุณได้คุยกับคนที่คุณรักแล้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชัดเจนนะคะเดือนนี้คุณอาจจะต้องสื่อสารกับเขามากขึ้นนะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ถ้าไม่ใช่คุณก็อาจจะเป็นเขาเนาะที่ต้องตัดสินใจที่จะเลือกค่ะจะเลือกคุยกันต่อไปเนาะหรือว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะหรือจะหยุดแค่นี้หรือเปล่าเนาะมันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาแล้วทำให้เขาต้องเลือกนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้คุณนะคะลองสื่อสารกับเขาแบบเปิดใจเนาะก็จะได้ทำให้รู้จักกันมากขึ้นเห็นตัวตนกันมากขึ้นนะคะแล้วก็เขาก็จะได้พิจารณาเนาะหรือแม้แต่ตัวคุณเองค่ะก็จะได้พิจารณาด้วยว่าคุณควรจะเลือกเขาหรือเปล่านะคะ ค่ะลองถามจากนางฟ้าดูบ้างนะคะขอคำแนะนำจากนางฟ้านะ ขอให้นางฟ้าช่วยแนะนำค่ะ เรื่องของความรักในช่วงครึ่งปีหลังเนาะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ช่วยแนะนำเรื่องของความรักให้หน่อยค่ะ ขอคำแนะนำหน่อยนะคะ ขอคำแนะนำความรักให้กับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูใบที่หนึ่งกันนะคะ Recon Reconciliation <coughs> นะคะ ใบที่สองนะ Separation นะคะ You deserve love ค่ะ New love Soulmate นะคะ Let go to control issue นะคะ โอเค อ่ะ ลองมาดูกันก่อนนะคะ กรกฎาคมค่ะ คุณได้ คำแนะนำจากนางฟ้าเป็น reconciliation เนาะ เป็นเรื่องของการคืนดีนะ ถ้าหากว่าคุณมีปัญหานะ คุณมีสิ่งต่างๆที่คุณมองภาพไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ เป็นไปได้ว่า ใครบางคนนะ ที่เขาทำให้คุณมองไม่ชัดเจนนั่นแหละค่ะ เขาจะย้อนกลับมานะคะ นะ เขาจะกลับมาหาคุณนะคะ มีการคืนดีกัน ถ้ามันมีปัญหากันอยู่ คุณก็จะได้รับการแก้ไขไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ ปัญหาเหล่านั้นจะหายไปนะคะ สิงหาคมนะ นางฟ้าบอกมาว่าอาจจะมี separation เกิดขึ้นนะ ก็คือ คุณกับคนรักค่ะ เป็นไปได้เหมือนกันที่มีโอกาสที่จะต้องไกลกันค่ะ ไกลกันด้วยหลายๆเหตุผลเนาะนะคะ บางทีการไกลกันหรือแยกจากกันอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของการเลิกลาเท่านั้นนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างทำให้พวกคุณจะต้องห่างจากกันเนาะ นะคะ หรือว่าถ้าก็ระมัดระวังเพิ่มนิดหน่อยค่ะว่าบางอย่างอาจจะเป็นนัยยะที่อาจจะแยกจากกันไปลักษณะที่ต่างคนต่างไป มีชีวิตใหม่ๆหรือเปล่านะคะนะก็ลองพิจารณาตามสถานการณ์ของแต่ละท่านอีกทีนึงนะคะนะ กันยายนค่ะ นางฟ้าบอกว่าคุณค่ะเป็นคนที่คู่ควรที่จะได้รับความรักนะนะคะ ในเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนของคุณแหละนะ คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนที่ คู่ควรแล้วนะที่จะมีใครบางคนที่เขามารักคุณนะคะสำหรับคนโสดหรือว่าคุณคู่ควรกับความรักที่คุณควรได้รับอยู่ตอนนี้สำหรับคนที่มีคู่รักแล้วนะ หรือถ้าคนที่ไม่ชัดเจนนะ คุณเป็นคนน่ารักค่ะ เป็นคนที่สามารถดึงดูดให้เขา มามอบความรักให้กับคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอให้คุณแบบว่ามีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ในเดือนนี้นะคะ สำหรับเดือนตุลาคมนะคะ New Love นะคะ นางฟ้าบอกคุณว่าเดือนนี้เป็นไปได้สำหรับบางคนนะคะที่ ความรักครั้งเก่าได้จบลงไป อาจจะมีโอกาสเกิดรักครั้งใหม่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณ จะได้พบรักครั้งใหม่นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความรู้สึกของ เหมือนเป็นความรักดีๆที่มันเกิดขึ้นณ ณ เวลานั้นเหมือนกับเป็นรัก ที่เกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งในพวกคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นไปได้นะในบางคู่นะคะ พฤศจิกายนค่ะไพ่ soulmate ขึ้นมานะคะ ถ้าหากมีใครเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ถ้าคุณเป็นคนโสดนะ หรือว่าคุณคบกับใครอยู่นะ คุยกับใครอยู่นะคะ มีโอกาสที่พวกเขาจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ของของคุณและเขาค่ะ ให้กลายไปเป็น soulmate เป็นคู่ที่จะเป็นคู่แท้คู่ชีวิตกันได้นะคะ ธันวาคมนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณเนาะนางฟ้าบอกว่า คุณควรจะปล่อยให้สถานการณ์ต่างๆในเรื่องของความรักอะค่ะมันเป็นไปตามธรรมชาตินะ คุณไม่ต้องไปควบคุมประเด็นต่างๆ หรือไปควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของความรักไปซะหมดเนาะลองปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติบ้างนะคะ มันอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีๆกลับมาหาพวกคุณก็ได้นะคะ โดยภาพรวมนะคะ ก็ถือว่าความรักของพวกคุณเนี่ย ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์แบบ เกณฑ์ที่จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในหลายๆเดือนเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะ ก็เรื่องราวความรักของพวกคุณนะคะใน ช่วงปลายปีนะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ